โอ้ อะหยังนี่ อะหยังนี่อ้ายโจ๊ก
คั่วผักโหม
โอ้ คั่วแบบเมืองกะ สับหาสับกะปินี่ โอ้โธ่ มักขนาดเน่อนี่นะ โอ้ กิ๋นกับข้าว เหมาะ อยากฮู้ว่าเยียะจาใดลำจาอี้ ตวยอ้ายโจ๊กไปผ่อในครัวเลยเด้อ ปี้น้องเหย นี่มันเหมาะ ใส่มะเขือส้มตวย
สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ วันนี้นะครับ ครัวโจ๊กกับแอนนะครับ จะขอนำเสนอเมนูของกิ๋นคนเมืองแหมแล้วนะครับผม ครัวของเฮาจื้อว่าครัวเชฟกระทะลึกนะครับผม โอ้ย เสียงหาย เชฟกระทะลึกนะครับผม แล้วตี้อยู่ในเนี่ยนะครับ กะละมังเนี่ยนะครับ ก็คือผักโหมนะครับ หรือว่าผักโขมนะครับผม นี่นะครับผม เปิ้นบอกว่ามันมีวิตามินเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นของโปรดของป๊อปอายนะครับ นี่เพื่อนๆ ครับ นอกจากจะผัดใส่ไข่แล้วนะครับ เจียวแล้วนะครับ สามารถนึ่งกิ๋นกับน้ำพริกได้นะครับ แต่ว่าครัวกระทะลึกเฮานี่บ่ใจ้ครัวธรรมดานะครับ มันจะต้องติดความติ๊งต๊องสักหน่อยนะครับ เฮาจะเอาคั่วผักโหม เฮาจะเอาผักโหมนี่นะครับ มาคั่วกับน้ำพริกนะครับผม วิธีก๋านทำนี่บ่ยุ่งยากเลยนะครับ แต่ว่าก่อนตี้เฮาจะคั่วผักโหมนะครับ เฮาไซ้ผักนะครับ ตี้เป๋นหญ้าเป๋นหยังออกหื้อหมดก่อนนะครับผม แล้วหื้อเฮาเตรียมน้ำพริกดังนี้นะครับผม หนึ่ง พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง ข่า ปลาร้า กะปิ ทั้งหมดนี้นะครับ เฮาเอามาตำรวมกั๋นนะครับ จ๋นได้เป๋นน้ำพริกคั่วผักโหมนะครับ แล้ววิธีก๋านคั่วผักโหมจะเป๋นจาใดนะครับ เชิญเพื่อนๆ follow me นะครับ ไปตี้ครัวเชฟกระทะลึกกั๋นได้เลยครับ โย่ เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับการเตรียมของนะครับผม มาทบทวนกั๋นก่อนนะครับ อันนี้คือน้ำพริกนะครับ สำหรับทำคั่วผักโขมนะครับ ขออนุญาตใจ๊กำเมืองเนาะ คั่วผักโหมนะครับ มา เอามาทำกั๋นเลยนะครับผม ตะกี้อ้ายโจ๊กก็ลืมบอกไปนะครับว่าสูตรนี้จะต้องใส่หมูสับตวยนะครับผมเพื่อนๆ ว่าแล้วเฮาก็เยียะกั๋นได้เลยนะครับ <coughs> เริ่มต้นนะครับ ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ เล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ น้ำมันเล็กน้อยจ้า แค่นี้พอนะครับผมเพื่อนๆ วันนี้เราใช้นะครับ ปากที่ทำจากกะลานะครับ My name is กะลา ตืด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  นี่นะครับ คั่วให้น้ำมันฮ้อนเลยนะครับ ไม่ใช่คั่วนะครับ สูสีถูนะครับ กระทะนะครับ จนกว่าน้ำมันจะฮ้อนนะครับ เนี่ย เอากระทะให้มันแบบเคลือบน้ำมันอย่างอี้เลยนะครับผม อยู่ เมื่อกระทะฮ้อนได้ตี้นะครับผม เฮาก็ใส่หมูสับลงไปนะครับ แล้วก็คั่วให้หมูสับสุกประมาณ 80% นะครับเพื่อนๆ 85 ได้หรอ ก็ได้ แล้วแต่มันยืดหยุ่นกันได้นะเพื่อนๆ เหมาะๆ เพื่อนๆ นี่ครับ เอกลักษณ์ของการทำกับข้าวที่ครัวกระทะลึกแห่งนี้คือของแท้ต้องติดกระทะอย่างอี้นะครับ <laughs> เมื่อสุกได้ประมาณ 80% อย่างที่หวังไว้แล้วนะครับผม เฮาก็ใส่พริกคั่วเข้าไปนะครับ ไม่ใช่พริกคั่ว โอ้ย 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 พริกตำเข้าไปนะครับ
น้ำพริก
น้ำพริกที่เราตำไว้นะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ
น้ำล้างครกเหรอ
นี่ครับ อันนี้เอาใส่นิดหน่อย มาคั่วนะครับ คั่วให้มีกลิ่นหอมนะครับ ไม่ใช่หอมแดงนะครับ หอมของพริกแกงนะครับเพื่อนๆ <laughs> ครัวแห่งนี้มีแต่ความตลกฝืด คั่วไปนะครับ คั่วให้หอม คั่วให้มันเข้ากันนะครับ สูตรนี้รับรองเลยนะครับ ใครทำเนี่ยอร่อยทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่แนนนี่ก็จะบอกว่า เจื้อเต๊อะ ถ้าไอ้โจ๊กกินนะ เดี๋ยวจะต้องบอกว่าลำนะ จะขอเปลี่ยนใหม่ เขาจะเปลี่ยนใหม่ เขาจะบ่หื้อปี้แนนนี่จับได้ว่าเฮาอู้อะหยังนะครับ FC เลยนะครับ พี่แนนนี่ ดาบอสนะครับ นี่ ว้าว มันเป็นแบบนี้นะครับผม ใส่มะเขือส้มนะครับ ใส่มะเขือส้มเข้าไปเล็กน้อยก่อนนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ใส่มะเขือส้มเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ตายตาย อะไรคือมะเขือส้มนะครับ มะเขือส้มก็คือมะเขือเทศนะครับ ภาษาอังกฤษฮ้องว่า โปเตโต้ อันนี้ผิด ต้องโทเมโทนะครับ โทมาโท โทเมโทนะครับ พี่ๆ ยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านนอก ไม่ใช่บ้านนอก เมืองนอกเมืองนาครับ การออกเสียงมะเขือเทศว่า โทเมโทที่ถูกก่อนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม เพื่อความสนุกนะครับ อะหยังก็แล้วแต่นะครับ ต้องทำด้วยความสนุก ปลูกผักก็ต้องปลูกผักด้วยความสนุก ปลูกดอกก็ปลูกดอกด้วยความสนุกนะครับ ขับรถก็ขับรถด้วยความสนุกนะครับ แต่ทุกอย่างอยู่ในพื้นฐานของคำว่า รอบคอบและปลอดภัย ว้าว จากนั้นนะครับผม พอสุกได้ที่นะครับ แบบนี้นะครับผม เฮาก็หยามนะครับ นี่ ผักโขมเข้าไปนะครับ เรียกให้หรู เรียกให้เท่นะครับ ว่า spinach นี่ ป๊อปอายชอบมากนะครับ แต่ว่าป๊อปอายของเราในวันนี้เป็นป๊อปอายเมืองนะครับ ป๊อปอายไอ้โจ๊ก ป๊อปอายเมืองนะครับ ป๊อปอายกินแล้วใหญ่ที่แขนที่ขานะครับ แต่ป๊อปอายไอ้โจ๊กใหญ่ที่ขี้ปุ๋ม เร็วเร็วเร็ว คนเข้าไปนะครับ
ใส่น้ำหน่อยไหม
ใส่ครับ นี่ ผู้กำกับบอกว่าใส่น้ำหน่อยไหมนะครับ นี่ เฮาไปที่เฮาลักเอาน้ำนะครับ กลเข้าไปอยู่ในนี่นะครับ เทเข้าไปนะครับ เล็กน้อยนะครับ นี่อย่างคือใส่เล็กน้อยนะครับ ผักที่เฮาล้างเนี่ย มันจะอมน้ำที่เฮาล้างไว้เนี่ยนะครับ นี่มันก็จะทำให้น้ำมันเยอะอยู่แล้วนะครับ เฮาก็ต้องใส่แค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวมันก็จะไหลพึกๆนะครับเพื่อนๆ ผ่อเนอะ ถ้ามันบ่ไหลพึกๆ บัดอันเพราะว่ามันผักมันมาออกน้ำนะครับ เฮาก็เติมน้ำเพิ่มได้เลยนะครับ เตาแก๊สมันเฮาเป็นเตาแก๊สที่มันบ่ได้มาตรฐานเนาะ เฮาต้องมีการเป่าคาถาด้วยนะครับ นี่ ขอถามตากล้อง ตากล้องไปแล้วครับ หิวหอมไหมครับ
หอมค่ะ จามเลยค่ะ
อยากจะให้เพื่อนๆได้กลิ่นไหม
อยาก
อยากนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ คนทำกับข้าวนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาหอมกลิ่นของการทำกับข้าวนะครับผม คงจะต้องเติมน้ำจริงๆแหละ เติมไปเล็กน้อยนะครับ อย่าไปเติมนักนะครับ นี่ เติมไปเลยนะครับ แล้วเติมไปเลย เติมน้ำไปเลย เติมน้ำเข้าไป เนื่องจากช่องเฮาชอบทำกับข้าวนะครับ ปกติแล้วเฮาจะใส่ซอสหอยนางรมนะครับ แต่ว่าวันนี้ซอสหอยนางรมเราหมดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เราก็จะใส่ซอสถั่วเหลืองเข้าไปนะครับ ใส่นักหน่อยนะครับ เพราะว่าซอสน้ำมันหอย ซอสหอยนางรมหมดนะ เนี่ยเพื่อนๆ น่ากินขนาดเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห คนอย่างมันเยียะกับข้าวได้เก่งๆ เนาะนะครับ เยียะกิ๋นเยียะว่าเก่งนะครับ รูปหล่อพ่อรวยปิ๊งๆ นี่นะครับ แล้วเราก็ใส่โทเมโต้ส่วนที่เหลือลงไปนะครับ นี่ ก็จะคลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับผม แบบนี้นะครับ นี่ บีๆ เต็กๆ เข้าไปนะครับ หื้อบะเขือเทศมันร่าน นี่ <laughs> ร่านก็คืออะไรนะครับ ร่านก็คือร่วน
เละ
เละ เนี่ย คนเข้าไปนะครับ น่าจะสุกแล้วละครับ เดี๋ยวเราลองจิ้มก่อน ชิมนะครับผมเพื่อนๆ อร่อยมาก Very, very delicious. Yeah, yummy. This menu, โอ้โห yummy, very, very มาก นี่ ผมรู้นะครับว่าพี่แนนนี่แอบหัวเราะผมอยู่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดแก๊สทันทีนะครับ มาเรียบร้อยนะครับผม สำหรับคั่วผักโหมแบบคนเมืองตี้น่าเว้าแบบนี้นะครับผม นี่ ยากก่อครับเพื่อนๆ สำหรับเมนูนี้นะครับ เมนูคั่วผักโหมนะครับ คิดว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ดูแล้วบ่ยากแน่นอนเลยนะครับผม เพียงแต่ท่านมีใจรักทำกับข้าว แล้วก็จับตะหลิวเป็น แล้วก็อยากจะทดลองทำเมนูใหม่ๆ นะครับ เมนูนี้รับรองเลยว่าง่ายมากๆ เลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม หากเพื่อนๆ นะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สนับสนุนช่องโจ๊กกับแอนนะครับ เพียงแค่เอามือจกกระเป๋านะครับ จกกระเป๋าแบบนี้นะครับผม แล้วก็จกสมาร์ทโฟนของท่านออกมานะครับ กดไปที่ช่องโจ๊กกับแอนนะครับ กด Subscribe กดถูกใจนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนช่องโจ๊กกับแอนแล้วนะครับ แบบไม่ต้องเสียสตางค์เลยนะครับผมเพื่อนๆ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับคั่วผักโหมนะครับ ตอนหน้าจะเป็นอย่างนะครับ เฮามารอดูกันเลยนะครับ เพียงแต่ท่านกดกระดิ่ง กิ้ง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  ไปแล้วนะครับผม ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ